คลิปนี้ครับผมก็จะเอาปืน 8.5 ดาวที่สุ่มได้จากไบสโตเอามาเล่นยิงมัมมี่ในด่านโกดัง มาดูกันซิว่าปืนกระบอกนี้จะยิงมัมมี่ได้แรงสักแค่ไหน แต่ก่อนรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเราไปดูกันเลย yeah คลิปนี้ครับผมก็มาพร้อมกับปืน 8.5 ดาวที่สุ่มได้จากไบสโตนะครับผมก็จะเอามาเล่นมัมมี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าปืนนี้จะยิงมัมมี่ได้แรงได้น้อยแค่ไหนนะครับ โอเคก็เดี๋ยววิ่งไป ตรงตึกก่อนเลยละกัน เพื่อนกำลังบวกกับมัมมี่อยู่ครับ ฟึบเกาะบันไดหนีกันเลย กลัวมัมมี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูปืนกันนะครับว่า แม่งยิงแรงหรือเปล่าถ้ามาเล่นกับมัมมี่ ในโหมด PVP ก็คือคลิกขวามันก็แค่ซูมยิงนะครับไม่เหมือน PVE ที่มันสามารถยิงลูกดอกออกได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอมัมมี่มาเลย ตอนนี้คือยังไม่มีครับไปมาแล้วมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา อ้าวไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นตัวอยู่ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ กระโดดไปดิโอ้โหไม่กระโดดมา ห้องนี้ก็โนแบบ เยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่มีใครเข้ามาเล่นเลยก็ไม่รู้ทำไมหายไปไหนกันหมด ล่องหนไปไหนแล้ววะไม่ใช่เนียนมาเหรอ กระโดดเกาะมาขึ้นมาแล้วอ้าวแตกชิบหาย สงสัยเลือดเหลือน้อยแล้วมั้ง เดี๋ยวรอขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขอหน่อยละกัน ยิงแม่งเลยโอ้โหไม่ทันว่ะ ล่องหนล่องหน ล่องหน เพื่อนสวยครับ โอเคเกือบไม่รอด ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่2คนเท่านั้น เดี๋ยวรอขึ้นมาเลย ละสายตาไม่ได้เนี่ยเผื่อแบบว่าเจอพวกมัมมี่ล่องหน มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟาโรมาเอ้าขึ้นมาตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหไปก่อนไปก่อน แม่งเลยกลายเป็นกูเองนี่แหละ ไปแล้วจ้าเฮ้ย ไปแล้ว ข้างบนมีปะวะโอเคไม่มี มันมีเข้ามากูว่าแล้วมา ยิงแม่งก่อนเลยไม่รู้ว่าจะได้เรื่องเปล่าปืนกระบอกเนี้ยเปลี่ยนลูกแล้วก็ยิงเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเปลี่ยนกระสุนอยู่ไอชิบหายร่วงเลยกู ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า วิ มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ดักปะวะโอเคไม่ดัก เฮ้ย ไอ้เฮียเอ้ยนึกว่าจะกระเด็นโดนกูพอดีเลย โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าทำไมคนมันน้อยจังวะ อยากได้สักประมาณกี่คนวะเนี่ยตอนนี้มี3 4 5 6 7 8 9 9คนเอง สัก12 14คนกำลังดีนะครับอันนี้มันแบบว่ามันน้อยไปไง10คนอะ ต้องมีเยอะๆแต่ก็ดีละไม่วุ่นวายนะครับเกมได้จบไวด้วย โอ้โหแม่งยังยิงไม่จุใจเลยว่ะแม่งไง โอ้ย ช็อกบอม หน้าสั่นไปหมดครับตอนนี้ เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงล่องหนแถวนี้ เอ้าชิบหายเพื่อนโดน ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วใครจะไปอยู่อ่ะ เอาระเบิดไปก่อนละกัน โอ้โห โดนทิ้งว่ะทุกคน เฮ้ย แม่งเอ้ย เปลี่ยนทางแล้วกู เฮ้ย ไปแล้ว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  อยู่ด้วยครับเพื่อน มาแล้ว ไหวดีต้องไหว เฮ้ยโหมัมมี่ลอยไปไหนวะน่ะ เมื่อกี้เห็นตัวอยู่แวบๆ ยิงเลยครับ ใครอยู่ข้างล่างยิงเลย ยิงอยู่ปะน่ะอ๋อล็อกบันได มาหุย เย็ดเข้ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย มาหายแล้วเพื่อน โอเคสวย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 ตรงนี้ก่อน แม่งต้องให้เพื่อนอยู่ด้านหน้าว่ะ เพื่อนมาเล่นปืนบอมอ่ะ ผมเล่นแค่ ปืนกลโง่ๆ ไม่โง่ดิ ปืนนี้แม่งก็หลายบาทอยู่นะ มันแรงด้วย คุณภาพตามราคา ระเบิดก็ขยันปาเหลือเกิน ยิงช่วยก่อน โอเค หมดแล้วหมดแล้ว ระวังตกก็พอละ มีแค่นั้นแหละ ที่เราต้องระวัง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห มาเยอะเลยว่ะ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห แตกหมด ต่อเนื่องเลยว่ะ หมดยัง ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วล่องหนล่องหนล่องหน แตก สวยครับ ขึ้นมาอีกดิ ขึ้นมาอีกดิ หมดยังวะ เฮ้ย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 อะไร อะไร ตัวดูดมา ยิงกันเลย ขึ้นมาไหนหมดวะ ทำไมไม่ยิงช่วย โอเค ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ยิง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  สวยครับ นี่มันรอ damage จากปืนผมก่อนปะเนี่ย เฮ้ย อย่าแตก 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 ชิบหาย ชิบหาย จะแตกแล้วเนี่ย จะแตกแล้วเนี่ย เรียบร้อย ตามครับ แค่คนเดียว วิ่งไป วิ่งไป เรียบร้อย แตก โอ้โห มัมมี่เยอะกว่าคนอีก ชิบหาย เดี๋ยวตอนนี้คนเล่นกี่คนแล้ววะ เท่าเดิม เฮ้ย วันนี้วันอาทิตย์นะเว้ย ทำไม คนมันหายไปไหนหมดวะ ไม่เข้ามาเล่นกัน หรือว่ามันมีมัมมี่อีกห้อง ผมไม่รู้เหมือนกัน เอ้า บังบันไดกันซะแล้ว เดี๋ยวผมขอวางกับดักวางระเบิดแป๊บ วางไว้ก่อน อ้าว เป็นด้วย มีแตกอะบอกเลย เฮ้ย อุ้ย ตบไม่โดน โอ้ย โดนระเบิดตัวเองอีก เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งใจเย็น ชิบหายเอ้ย เฟลชิบหายเลยแม่ง กูสายอยู่ข้างบนนี่เย็ดแม่ headshot ใครก็ไม่รู้ ช่วยกันเว้ย ช่วยกัน ขึ้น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  อย่าให้โดนอัดก็พอละ โอ้โห เลือดเยอะอีก ไม่งั้นตายแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห พลาดว่ะ วีนี้ เอาไงดีวะ เดี๋ยว มุดท่อ มุดท่อ ไปโผล่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราคงต้องปล่อยฟรีแหละ นะ ไม่โดนใครเลย แม่งเล่นกัน3-7แล้วเนี่ย แล้วคนเพิ่งจะมาเยอะทีหลัง เดี๋ยว ตึกก่อนเลย ตึกแม่งมัมมี่ชอบเป็นกัน วางก่อนกับดักอ่ะ เดี๋ยวปล่อยแม่งขึ้นมากัน อัดคลิปไหมครับ ไม่น่าอัด ไม่บอกไปว่าไม่แล้วกัน <laughs> ชิบหายแล้วตอนนี้คือผมมองไม่เห็นหายเลย เดี๋ยวกูมองไม่เห็น โอ้โหแม่งมัมมี่ฟาโรอะไรเต็มไปหมดเลย เพื่อนฝากด้วยครับ แต่ครับ เฮ้ยตรงนี้มี ยิงก่อนยิงก่อน ล่วงมายังหมดแล้ว โอเคยิงด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเดือดมากครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วแตกไป ขึ้นมา แถมอุ้ยแถมไม่โดนชิบหาย มัมมี่เยอะแล้วตอนเนี้ย มาแล้วจ้ากูมาแล้ว โอ้โหไม่ทันวะ ไม่ทันจริง เดี๋ยวต้องมีมัมมี่ตัวปาระเบิด ถ้าไม่มีไม่ได้ เล่นยาก แล้วประเด็นผมอะไม่มีการ์ดในนี้ด้วยการ์ดเปลี่ยนร่างมัมมี่ด้วย อ้าวไม่มีใครอยู่เลยเหรอไปไหนกันหมดวะเนี่ย ตัวหลักๆไปไหนกันหมดละ ขอตัวปาระเบิดหน่อย ขอปาระเบิดหน่อย เสียดายเดี๋ยววันหลังซื้อมาแล้วกัน มีร่วมมาไหม มีพิษมีพิษ ตบเฮียตบไม่โดน แม่งแขนไม่ถึงชิบหาย แล้วตรงนี้ตายกันยับเลย ตายยับ โอ้โหตัวปาระเบิดไปเต้นอยู่ตรงสะพานกัน มีอยู่2ตัว ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน คนหนึ่งก็เล่นมีดพิษ ตบได้ไหม เรียบร้อยแตกโอ้โหแตกตามเลย แต่ก็แลกมาได้เว้ยให้วินนี้เป็นวินสุดท้ายแล้วกัน ไปครับแต้มแม่งจะ100อยู่แล้ว100หน่อยได้ไหมไม่เอา80 90อะไรเงี้ย ทำไมมันกระตุกวะแม่ง ไป เดี๋ยว คนเยอะจังวะ คนแม่งมารวมตึกกันอย่างเยอะผมวางกับดักวางระเบิดไปตรงนี้แล้วกัน เป็นปะเนี่ยไม่ได้เป็นเคสสวยครับ แต่ข้างบนมีแน่นอนชัวร์เอ้าเหยียบกับดักอีกกู ข้างบนไปหมดยัง ข้างล่างมันตามมากันแล้วนั่นไงคุยกูอีกแล้วเหรอ ไปดิไปดิไปดิบน ตึกตอนนี้แม่งเละแล้วขึ้นไป บังไหมวะ ไม่น่ามีขึ้นมาแล้วมั้ง มีพิษมีพิษ อันนี้บั๊กไอ้นี่แน่เลยบั๊กกับปืน Slayer แน่เลย ไปเดไปเด เฮ้ยตบไม่โดน ปึ๊บเฮ้ย ขวาแตก เหลือ4คน4คนเท่านั้นเอ้ยโอ้โหขอ buff guardian บ้างเดอ๋อคนนี้ bug เหรอ ยากเลยคราวนี้แป๊บนึงหาจังหวะโอ้โหแม่ง อ้าวได้ตัว guardian ด้วย เดี๋ยวรอก่อน มา เฮ้ยไวยังวะ ฟึบฟึบโอ้โห มีดแม่งฟันไกลด้วย เข้ามาเล่นข้างในแม่งเลย โอ้โห เกือบถึงแล้วเมื่อกี้ คือมันควรที่จะถึงอะแต่ว่าตบไม่โดน เอาใหม่ได้การเดียนอีกแล้ว เรียบร้อยข้างในแตกแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนข้างในแตกแล้วนะ ชิบหาย มีดมันฟันไกลยังวะ ฟันไกลไม่พอแม่งฟันเร็วอีก headshot ฟันมั่วๆก็ headshot ได้ ตบเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ผิวจัด โอ้โห triple kill เลยนะเนี่ย แต้มเท่าไหร่วะ 45 ที่หนึ่งแล้วแม่งล่อไป200กว่า มัมมี่ทั้งห้องนี้ไม่ไหวจริงอะ เดี๋ยวเอาตัวอยู่คนเดียวกัน ถ้าไม่ตายก่อนนะ เจอบอมหมู ไปดิ เข้าไปเลยเข้าไปเลย ดันให้อยู่ ต้องตามต้องตาม ไปแล้ว โอ้ย เรียบร้อย โอ้โห ไม่วะ รอดวะ เดี๋ยวอยู่ไหนวิ่งไปไหนละ สะพานสะพานสะพาน ห้องนี้แม่งโนดูดเนี่ยเกียนก็ไม่ได้ แต่ผมใกล้ตายแล้วครับ นั่นไง ถ้าจังหวะเมื่อกี้ไม่ตายอาจจะมีสิทธิ์ที่แบบว่าตบได้เรียบร้อย จบเกมครับผม โอเคครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ จบพอดีเลย